บินแล้วบินแล้ว dinosaur บิน เจ้ามังกรบิน จอเราจะมาข้ามสะพานกันอีกแล้ว วันนี้ เราจะข้ามโอ้ยเด้งแล้ว นึกว่าจะบินได้ โอ้โห ดูสิ ปีกหลุดไปแล้ว นี่เด็กทดสอบการบินใหม่ ทดสอบการบินใหม่ดิ เราจะให้มันบินเลย โอ้โหเฮ้ย กลับไม่ใช่ปีกหักเลยทุกคน ปีกมันหลุดเลย เฮ้ยขุด อ้าวหันมาดูทางนี้บ้างทางนี้จะข้ามสะพานได้หรือเปล่าทุกคน นี่เราอยู่กันที่สะพานนะ เราจะมาดูว่าเจ้า dinosaur สามารถเดินข้ามสะพานได้หรือไม่ นี่มีช้างรออยู่ รอให้หน่วยกล้าตายไปก่อนนะครับ อ้าวไปแล้ว ตามด้วยเจ้าช้าง เฮ้ยช้าง โอ้ยช้างไวเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าง โอ้ยเจ้าจะรีบไปไหน ไม่ตายสิ โอ้ โอ้ยเรียบร้อยไม่ได้นะครับ เฮ้ยจะข้ามแล้วจะข้ามแล้ว แล้วก็นี่ ตัวนี้ตามไป ไปแล้ว ดูไดโนเอ้ยดูช้างดิทุกคน ช้างมันโคตรโหดอะดูสิ ไวเกิน ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหไปดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ โอ้ยอย่างไวอะ โอ้ยเอาไว้ทีหลังแล้วกัน เฮ้ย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 ตุ้มเรียบร้อยนะครับ ข้ามไม่ได้ตัวนั้นก็ไม่กล้าไปถึงฝั่ง นี่ โอ้โหวิ่งไวชิบหายเลย เอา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  เอาอีกครั้งดิ เฮ้ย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 ตุ้มเรียบร้อยนะครับ ข้ามไม่ได้เลย มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ที่จะเกือบข้ามไปได้ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ